ไกลจังเลย
เมื่อไหร่จะถึง
นี่เราไปไหนเนี่ย
ไปสะพานพระราม10
สะพานพระราม10หรอ อ๋อที่คู่กับสะพานพระราม9
ใช่ใช่อยู่ใกล้ๆกัน
ซึ่งวันนี้ เขาเปิดให้ขึ้น3 วันแล้วนะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เย็นๆไม่ได้ไปไหน มาแถวพระราม3เลย
อ่า
นะครับ แนะนำคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยง่ายสุดเลย
มีที่จอด
มาจอด
ตีสะพาน
ตรงตีนสะพานเลย แต่ถ้ารถยนต์ก็ จะมีจุดจอดอยู่ใกล้ๆบริเวณใต้ทางด่วนอะไรเงี้ยแหละ
แล้วก็มีรถรับส่งครับ
มีรถรับส่งตลอดนะฮะ ตอนนี้เราเหลือระยะทางอีกประมาณสัก10 กิโล
10 กิโลเลยเหรอ
จะถึงนู่นเลย
สมุทรปราการ
สมุทรปราการเฮ้ยไม่ใช่สมุทรปราการ มหาชัย ไอ้นี่เส้นทางไปมหาชัยคุณจะบ้าบออะไรไปสมุทรปราการ ไม่ใช่สะพานนู้นนี่จะข้ามพระประแดง
อ๋อเหรอ เอาเห็นหน้าตามาคล้ายกัน
ไอ้อันนี้นะ ถือว่า เป็นสะพานแขวนนะที่ กว้างที่สุดในประเทศไทยเลย สะพานพระราม10เนี่ย ถือว่ามีความกว้างมากที่สุด ในประเทศไทย เราเหลือระยะทางอีกไม่ไกลนะครับที่เราจะถึงบริเวณตรงที่ เป็นตัว เรียกได้ว่า
สะพานแขวน
เป็นตัวสะพานแขวนนะครับก็คือเป็นตัวที่ข้ามแม่น้ำ ฮะตอนนี้เราจะอยู่ เรียกได้ว่าบนฝั่งอยู่บนฝั่งของพระราม 3นะครับแล้วก็ตรงนู้นคือบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
อ่า
เราเหลือระยะทางอีกไม่ไกลแล้วครับแต่ขอพักแป๊บ
แต่ก็ไม่ใกล้นะ
<laughs> เดินมากันสักพักหนึ่งแล้วล่ะก็เดินไปเรื่อยๆนะครับนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี นะครับ ของคนไทยเลยแหละ มันย้อนทำให้ผมย้อนไปในอดีต ตอนนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดพี่อยู่ต่างจังหวัด
อืม
สะพานพระราม9เนี่ยแหละ
อันนี้
ใช่อันนี้แหละที่ เพิ่งสร้างเสร็จ แล้วเปิดให้คนขึ้นแบบนี้เลย
อืม
ก็จะมีภาพฝูงชนแบบมหาศาลเลยครับที่เดินกันบนสะพานพระราม9เนี่ยเต็มไปหมดเลยอะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ ของคนไทยเลยที่จะได้มาชมสะพานพระราม
รู้สึก
10นะฮะ แบบบนสะพานเลย เราเข้ามาอยู่บริเวณเรียกได้ว่าเรากำลังจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วล่ะ อยู่ในส่วนของ เส้นของสะพานแขวนแล้ว ตอนนี้นะฮะจะสังเกตว่า ตรงโลโก้ตรงกลางสะพานนะครับ ยังไม่เรียบร้อยดี ครับก็น่าจะอีกสักไม่นานน่าจะเรียบร้อยดี นะ ตอนนี้ก็ ประชาชนก็เริ่มมากัน เยอะขึ้นเรื่อยๆยิ่งอากาศเย็นๆเย็นๆเนี่ยก็จะมากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นวันนี้โชคดีมากฟ้าใส ฟ้าใสเลยสวยเลยเดี๋ยวเราลองไปด้านนู้นของสะพานกันดูครับ แล้วเดี๋ยวดูภาพออกมาจะเป็นยังไงกัน
ตอนนี้เราก็เดินมาอยู่ระหว่างกลางสะพานแล้วพี่
ใช่ครับตอนนี้เรียกได้ว่าอยู่บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับเราอยู่ระหว่างช่วง ตอม่อที่1กับตอม่อที่2นะครับที่เชื่อมต่อกันโดยมีเหมือนกับสลิง
อ่า
สลิงที่ยึดกับสะพานแขวนนี้ไว้ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเห็นไหมฮะด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นตัวสะพานชัดเจนขึ้นแล้ว เพราะว่าเราอยู่ตามแสงแล้วเมื่อสักครู่นี้เราย้อนแสงอยู่นะครับแล้วก็เราจะเห็นสีสันอย่างชัดเจนมากขึ้น
ย้อนแสง
นะฮะเรียกได้ว่าวันนี้อากาศดีบรรยากาศดีเลยข้างบนเนี่ยลมเย็นสบายเลยนะฮะ
ลมเย็น
จริงตอนนี้แสงแดดก็เริ่มอ่อนแรงและอ่อนแรงลงเรื่อยๆแล้วก็ พี่น้องประชาชนก็เริ่มมากันเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ดูจากข้างหลังนะ
แต่ขอบอกว่าบนนี้นะ ไม่มีอด โอ้โห
เมื่อกี้ของกินเพียบเขาเดินผ่านมา
ฟู้ดทักนี่เรียกได้ว่าล้นเลยอะล้นหลามเลย เพียบเลยล่ะครับไม่มีอดทั้ง จะเป็นน้ำดื่มฟรีเสียตังค์
มีหมด
มีหมดอ่ะ ฮะเรียกได้ว่ามาบนนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องสุขภาพเลยนะฮะปวดท้องก็มีห้องน้ำให้เข้า
จะเป็นลมก็มี
มีหน่วยพยาบาลฮะ แต่ขอให้มาอย่างสุขภาพที่ดีดีกว่า
แล้วก็อีกอย่างนึงพี่ขยะต้องทิ้งให้เป็นที่ก็มีจุดทิ้งขยะ
ครับ นะฮะถือว่าเรียบร้อยแล้วก็เตรียมการมาดีเลยนะครับเตรียมการมาดีมากๆเลยฮะ ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดู เราอาจจะจากกันไปตรงนี้แหละ
แล้วเดี๋ยว
แต่เดี๋ยวเราจะเก็บภาพบรรยากาศจนกว่า
พระอาทิตย์จะตก
ท้องฟ้าจะมืดนะฮะแล้วก็เห็นแสงไฟในยามค่ำคืน ของกรุงเทพมหานครกัน
อ่า
เอาเรียกได้ว่าจนตะวันตกดินเลยล่ะตะวันกลับบ้านอ่ะ
อ่าฮะ
วันนี้ ไม่ฟ้าไม่ดำเราไม่กลับ มีโอกาสอยากให้มานะครับยังมีอีก1สัปดาห์
ที่ยังเปิดให้ขึ้นมาอยู่
นะครับ ที่เปิดให้ขึ้นมานะครับก็เปิดตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่ม
ถ้าใครอยู่ถึงก็อยู่
ใช่ เมื่อกี้เจอรุ่นน้องไม่ไหวแล้วพี่เดี๋ยวจะลงแล้วร้อนแล้วอะไรเงี้ยโอเคเจอกันนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ